สุคันธรีคุณคันธิสินสิงห์ อะไรนะคุณเอบอก กลับแล้วเหรอครับสนุกไหมลูก มาจากไหนครับผมเนี่ย
มาจากเชียงใหม่ค่ะ
เชียงใหม่ เหมือนกันอยู่มาตั้งไกลตั้งไกลเชียงใหม่นี่เอง
วันพระมาไหว้ค่ะ
วันพระโอสาธุนะครับ
ขอบคุณครับก่อน
เนี่ยถามนิดหนึ่งได้ไหม ถามนิดหนึ่งได้ไหมออกสื่อนะ แล้วถามว่าความรู้สึกเป็นยังไงบ้างวันนี้ได้มา ได้ความรู้อะไรบ้าง
ได
พูดเลย้ที่หนูมาดูจุดตรงนั้นหนูได้ความรู้อะไรบ้างเกี่ยวอะไรบ้างเนี่ย
ความรู้วัฒนธรรม
สวัสดีครับ FC กันสวัสดีครับชื่อเด็กชายอะไรครับผม
ครับ ฉัตรมงคลสมบูรณ์มาครับ
ครับผมอยู่โรงเรียนอะไรลูก
โกวิททำโรงเชียงใหม่ครับ
อ๋อกวิทย์ธรรมรงค์แล้วก็อายุเท่าไหร่ครับผม
9 ขวบครับ
9 ขวบ เดี๋ยวจะถามความรู้สึกว่าวันนี้หนูมาในวันเนี้ยซึ่งเป็นวันหยุดหนูได้อะไรจากที่เดินชมบ้างจุดอะไรบ้างที่น่าสนใจบ้างไหนเล่าเลยลูกเล่าความรู้สึกเลย
วัดอุโมงค์
พูดดังๆนะครับผม ไม่ต้อง
ได้อุโมงค์ครับ
ค่ะ แล้ว ได้ความรู้อะไรบ้างเขารู้ไหมประวัติอะไรความเป็นมาได้คร่าวๆก็ได้ลูก
รู้สึกเป็นวัฒนธรรมไทยครับ
รู้ไหมเกี่ยวกับถ้ำในถ้ำมีอะไรความเป็นมายังไงพอจะรู้ไหม รู้คร่าวๆว่า
ไม่รู้เท่าไหร่
มี ญี่ปุ่นใช่ไหมมีทหารญี่ปุ่นมาขุด อุโมงค์ไว้ ตั้งรับข้าศึก ที่อุโมงค์ที่เราเข้าไปตะกี้นั่นนะ หนูลองไปดู search ในดูประวัติใน Google ได้
ครับ
ครับผมน้องเขายังเขินกล้องนิดนึงจริงๆจริงๆเขารู้ข้างในแต่ว่า พูดไม่เป็นใช่ไหมลูกลำเลียงคำพูดไม่เป็นโอเคนะครับผม บายบายครับผม
คนดูเท่าไหร่
<laughs> เจอครู
คนดู
คุณโสพลคนไกลบ้านสวัสดีโกศลสวัสดีค่ะ ถามเด็กเด็กเขาก็ตกใจแหละ ทักทายกันไปนะคะนี่ ร่มโพรานธรรมนะคะด้านนี้นะ นี่ก็มีนักศึกษามาด้วยนักศึกษาหรือว่าไม่แน่ใจคาดเดานี่เราพาไปแล้วนะ <laughs> ไปเดี๋ยวไปดูแม่น้ำทะเลด้วยกันก่อนจะกลับบ้านแล้วกัน ไม่รู้รถติดหรือเปล่าอันนี้ก็จะเป็นร่มโพลานธรรมนะคะน่าจะเป็นจุดปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิหรือประมาณนี้นะ พี่ปูสวัสดีนะคะ อาจารย์ติ๋มกะซักถามไลเนอร์ <laughs> ติ๋มชอบถามนะ ยังไป ลงน้ำเอ้ยไม่ใช่เอาอาหารไปแจกปุ๊บติ๋มเจอชาวบ้านติ๋มถือกล้องปุ๊บติ๋มจะถามเลยสถานการณ์นี้เป็นไงบ้างลองเล่าสถานการณ์ให้ฟังบ้างแล้วก็น้ำถึงไหนอะไรยังไงเล่าเหตุการณ์ให้ฟังบ้างอาหารเพียงพอไหมติ๋มจะเข้าไปอย่างนี้เลยนะเวลาติ๋มเข้าไปถามปุ๊บนะแต่ติ๋มจะตรงดิ่งไปที่ไหนให้คนหนึ่งเขาแจกอาหารติ๋มก็จะตรงดิ่งไปที่ เขาเรียกว่าเจ้าหน้าที่ที่ดูแล เวลาจัดส่งเสบียงต่อให้ชาวบ้านนะติ๋มปุ๊บติ๋มจะวิ่งเข้าไปเลย ว่าสถานการณ์เป็นตอนนี้เป็นยังไงบ้างเล่าให้ฟังบ้างว่าน้ำถึงไหนอะไรเงี้ย <laughs> ประมาณเนี้ย นะคะแล้วก็นี่ จุดสำคัญตรงนี้ โอ้ยนกเยอะมากเห็นไหมคะ นกเยอะมาก นี่อันนี้ก็จะเป็นอยู่แม่น้ำนี่แหละ บ่อน้ำนี่ก็จะอยู่ฝั่งซ้ายมือนะคะ ซ้ายมือของวัดนะคะเดี๋ยวเราเดินไปด้านนี้
ไล่มาฝั่งนี้
อุ้ยนกเยอะมาก นกเยอะมากเห็นไหมคะนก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  อุ้ยนกอะไรเยอะจัง อุ้ยนกนกนก
เดี๋ยวได้หนิง
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โหวิดีโอแค่กระช้ามันไม่ทันเลย
เอาเราคลิปเลยเนี่ย โอ้โหนกเยอะมาก
ข้าไม่รู้มันจะมาเยอะขนาดนี้ไอ้หนิง
อุ้ยทำไมนกมันเยอะจัง เป็นนกพิราบ
หนิงมันไม่บินแล้วอ่ะ
เนี่ยค่ะดูนกดูนก
หนิงหนิงมาทางนี้หนิงวิ่งทางนี้มันจะได้บินแล้ว
โอ้โหนกไม่กลัวคนเลยนะคะอุ้ยป๊าดโถ นกร้ายคัก โอ้ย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  ผ่านไปไม่ได้นกบินโอ้ยโอ้ยเห็นไหมคะนกนก นกเยอะมาก นกพิราบใช่ไหมคุณครูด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 ูคุณครูดูนี่ภาพสวยมากเลยเห็นไหมคะ ว้าว ว้าววิวสวย นกบินให้โชว์ด้วยนะนี่ นกพิราบ นกพิราบเยอะมาก นี่ฮะบินบินแบบบินโชว์ไม่กลัวคนด้วยนะเห็นไหมคะ กิ๊ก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 อ้าวบินบินโชว์หน่อย โอ้โห นกพิราบ ด้านซ้ายมือก็จะเป็นแม่น้ำนะคะ นี่แม่น้ำเนาะนี่นะ ไก่ <laughs> ไข่ อะไรนะ ไฮไลท์เลยพี่ติ๋มไฮไลท์